มันก็ปิดกั้นถ้าเกิดเราโอ้โห
โอ้ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เปิดเกมมาจอขาวเลย
โอเคสวยผมเลิกได้วิ่งแล้ว
จอขาวเลยน้อง
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road, and now.
เลยเลยเลย เลย
Enemy detected!
ชั้นล่าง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  แต่ด้านบนอ่ะไม่แน่ใจอ่าผมรู้ว่ามีแต่ผมผมไม่แน่ใจว่ามีเปล่ามีใช่ไหม
มีมี
สองโอเคสองตัว มาแล้วมันมาแล้ว
เตรียมทางไว้หนี
มาแล้วมันมาแล้ว ดูดิอย่าพูดอย่าอย่าดูดูเลเซอร์ไว้ดิดูเลเซอร์เขียวไว้ของของใบหน้าเดี๋ยวเผื่อมันนะ
สามเหรอเออสามสามสามเห็นอยู่เห็นอยู่
ตายไปหนึ่งใช่ไหม แต่ตายไปหนึ่งอ่ะ
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
อืมโอเคแต่ผมเดี๋ยวผมจ้องห้องน้ำห้องน้ำมันน่ากลัวมันเดินออกมาโอ้โหมันก็ปิ๊กผมมาแบบเสี้ยวเดียวแล้วก็ไม่กลับไปซ่อนใหม่เลย โคตรเร็วอ่ะ
แต่มันตายคนหนึ่ง
ก็มันมามันคิดผิดมาคนเดียว
มันมาแล้ว
เฮ้ยผมโดนผมดีผมโดน
อุ้ยไม่ทัน
ผมผมดีที่ผมดีที่ผมแค่ดาวมันมันรีบตีมันรีบตี
ไปปิดปิดประตูหน่อยปิดประตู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 
เดี๋ยวตู้อยู่ห้องน้ำ
เออปิดประตูห้องน้ำ
แล้วก็เอ่อ
นะฮะ
โอเค โอ้ย ขากูหายไปสองข้างอีกแล้วโอ้มันไม่ไม่หายทั้งร่างเลยนี่ ไม่มียาแก้ปวดด้วยไงโอ้โหดีจริง
แล้วแล้วลงปิดกั้นทำไม เออนั่นแหละเขาส่งให้แล้วเออ เขาอะเกลือ ล่าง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 โอเคใช่เข้าใจ มันมันตายไปสองตัวใช่ไหม โอเค
สองตัวห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อไม่มีไม่มี ล่างล่าง
โอเคโอเค โอเคละ อุ้ย
ฮัลโหลตกใจ บอด
ซ้ายเลื่อนขวาก็เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายก็เลื่อนซ้าย
Enemy detected!
คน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 
หมด
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ก่อนที่มันจะขึ้นมาผมเติมกระสุนก่อนดีกว่า ทำไมถึงไม่มี จี สาม ยี่สิบนัดวะ
ระเบิดระเบิด
เฮ้ย อ๋อหกเจ็ดครับ
ไม่ใช่ระเบิดผมแน่เลยน่าจะ คุณเพนได้จะระเบิดคุณเพน
โอ้เดี๋ยวชั้นล่างจะลงเลย ไปฟอร์ป่ะ โอเคคือ
โอเคโอเค ปาสโมกว่ะ
มีความเป็นไปได้มีความเป็นบอทสูงมากเพราะ
เป็นบอทเป็นบอทยังไงคน
เหี้ยแม่งเต็มหัวกูเลย ยูสที่สิบ โอเคคุณไป
เมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณเพนก็บอกแล้วว่ามันเป็นคนน่ะ มีความเป็นบอทสูง
ไม่มันใช่เสียง
มีความเป็นบอทสูงไอ้เหี้ย
กับ เอ แล้วมันโผล่มันยิงเลยเออใช่มุมกล้องกับมุกับหัวผมมันอยู่คนละที่กันเอาจริงดิ
ไม่ไม่ ผมไม่มีหกพันนะบอกไว้ก่อน เนี่ยเสียงผมกังวลเสียงตรงนี้เลยเฉยๆเลย เคบอท ไปห้องสองศูนย์หนึ่ง
ปิ๊บ
cover ผมเก็บของที
ปิ๊บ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 
โคตร ดีฟอฟอช่วยชีวิตไว้ฟอช่วยชีวิตไว้ไปปิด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 ห้องปิดห้องปิดห้อง้ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนไอ้เหี้ยไอ้
โอ
เกือบ มันย่อง ไอ้หนูเวท
เจียพี่บ่าวเจอแรด
เกือบเกือบจะ
พี่ครับพี่ครับเจอหนู พี่ครับพี่ครับเจอหนูครับพี่ครับพี่ครับเจอหนูครับ
จะเล่นฟอร์จนกว่าจะเป็นน่ะบอกไว้ก่อนเลยจะเล่นฟอร์จนกว่าจะเป็นน่ะเจอแบบนี้ผมก็รับไม่ได้ว่ะ ตอนแรกผมไม่อยากจะเล่นเว้ยเพราะมันดีดเยอะเกิน
แต่ตอนนี้จำเป็นแล้วแหละ
โอ้ แคนห้าฟอร์
Enemy detected.
เทีย
เกิดอะไรขึ้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไหนวะ
งั้นสามห้าห้าไม่รู้ สามห้าแหละเมื่อกี้โดนยิง ย้อยอยู่โดนยิงท้อง
เนี่ย กดจ่ายตังค์เลยกดจ่ายตังค์เลย ไหวไหม
รอรอขอให้รอนะครับพี่
ผมมีสโมกผมขอปาสโมกก่อน โอ้โห เจ็บหนักไหมเมื่อกี้โดนเม็ดนึงตอนโดนเม็ดนึงอ่ะส้มไหมขึ้นส้มไหมหรือขึ้นเหลืองเฉยๆหักเลย
ไม่หักเลยหักเลย
เอส เจ ไหมอ่ะหรืออะไรวะ หรือโมซิน
ยิงรัวไหมยิงรัวไหม
หรือโมซิน
นัดเดียวนัดเดียว ไม่รู้แต่ย้อยอยู่มันโดนท้อง
นั่น นั่นนั่นนั่น ระเบิดแรงดัน
สิบสองวิสิบสองวิ
ออกได้ สวย ไม่เด็ดแดกดูล็อก
ไม่ได้แล้ววะตกภาษาญี่ปุ่นเชี่ยกูตกภาษาญี่ปุ่น หนึ่งวิศูนย์
โอเค
วิตรงนี้เลย โอ้ย โอเค เคลียร์ โอ เคเต็มที่เลยพี่ลุยเต็มที่เลย
เฮ้ยเสียงอะไรมาวะ
แล้วก็ฝากฟังหิน นั่นแหละ
บอทบอทใช่ไหม
ผม
ไงดื่มน้ำแล้วก็เอาเป็นขวดได้ด้วย
ก็เก็บเศษขยะเนี่ยปิดกั้นเดี๋ยวแล้วไม่ไม่เอานา
ฮะ
ขนาดเป็นไง
ฮะ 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 ฮะ
ทำไมเจออะไร
ฮะ
อืมอ่าอืมผีอะไรผีอะไร
จริง
บางบางทีมันก็ไม่เงียบอะต้นเกม ถ้าต้นเกมมันบวกไม่ต้องแปลกใจว่าไนท์อะ มันชอบเล่นต้นเกม แล้วก็ออกเลย
อืม
ออกประมาณยี่สิบแปดนาทีนะ
อะไรยิงอะไรยิงเสียผมวะ
บอทบอท
บอท
ไม่ได้ยินหรือบอทตัวไหนอะตรงเกาะกลางกูว่า ข้างหลังนี้
โอ้คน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 ในบ้านคนในบ้าน ผมโดนผมโดนโดนแขนสองข้าง เกือบหัก
โอเคดีแล้วขึ้นขึ้น
ปืนแดงปืนแดง
ชั้นสองใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ชั้นสองชั้นสอง
สองสองสอง
แต่ไปหย่อนระเบิด
อุ้ยเฮียแม่ย้อย
ระวังนะมัน
เอเจเอเจ กูโดนแล้วผมโดนแล้วเม็ดเดียวเอเจเจาะหกแน่ๆไม่ยิงหกห้าเข้าอ่ะ
นั่นไง ระวังนะระวังนะ
ไม่เข้าอ่ะ
โอ้โหแล้วแบบ
ปืนปืนเจาะแรงเจาะแรง
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ผมว่าผมว่าสองว่ะ
โหไอ้เหี้ยแหลกแต่ว่าโทรศัพท์ผมอะ
โหไม่ตาย เฮ้ยบอทยิงแรง
แล้วบ่อนมันก็ยิงรุ่นพี่กูเนาะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ตายแล้ว ตายไหมสวย รอนะยังไม่รู้ว่ามีกี่ตัวไหม
ตายอีกแล้วแม่ผมตายอีกแล้ว
งั้นผมเช็คนะผมเช็คนะ
แม่งเว้ยเอสเจเต็มกระบาลเลย
ฮะ ตายตอนไหนดิ เอส เจ เหรอ
สิบหก
ยังมีอีกไหม
ไม่มีใช่
แม่ง
ไอตัวนี้
มีตรง
ใช้
ใช้เอ็ม
ไอตัวนี้ใช้ปืนอะไร
สิบหก สิบหกเจาะสาม
ไม่รู้เอสเจหรือ ไม่รู้เอสเจหรืออะไรแต่มาจากบ้านนี่แหละ มา
ปืน
ตัวเดียวนี่
ตัวตัวนั่นแหละ
ข้อ ไม่เมื่อกี้เหมือนบอทยิงอีกตัว
ปืนใช้ปืนอะไรตัว
สิบหกเจาะสาม
ไม่รู้อะ
แต่
แต่ได้กระสุนก็บอก
stamina หมดตอนนี้
เสียงอะไรวะ
หายเลย
เสียงอะไรวะข้างหลัง
หืม เสียงอะไร
บอทใช่ไหม
ไม่มีหรอกแฝง ไม่มีหรอกแฝงหมุนเนี่ยไม่มีหรอก
โอ้ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวนะครับ ว่า safe ยังไม่โดนคนเปิดจริงหรือไม่อาจจะมีคนดักอยู่ก็ได้ เปิดปุ๊บตายอ่ะคนเล็งหัวอยู่อ่ะ นี่มันของม่วง นี่ของม่วงในเฟซอยู่นะ
ของม่วงเหรอ ผมขอ
สามช่องนโมเตลมีคนไหม
ผมเอา
ต้องสองถ้าไม่มันจะเอาเอา
จะไปไหน
อาร์ พี เค ผมแต่เอา อาร์ พี เค ผมก็ได้ลอง อาร์ พี เค ปรับปรับหมวด อาร์ พี เค ผมแล้วก็เอา scope สองดูถ้ามีโอกาสได้เลย
เฮ้ยประตูเปิดนะน่ะประตูเปิดนะน่ะ
มีศพนะ ศพบอทอ่ะ เหมือนมีคนมาฟาร์มแล้วเลย ไม่น่ามีอะไรออกดีกว่า คนน่าจะฟาร์มไปหมดแล้ว
ออกเถอะ
เสียง เอสอีไกลครับ
อย่าลืมอาร์ พี เค
อุ้ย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 
เอ้ยอะไรอ่ะ
ปืนเคาะปืนเคาะปืนเคาะด้านนอกด้านนอกด้านนอก
โดนเลยโดน
นอกที่ไหน
อ่าตรงรถอ่าเขาเรียกว่าอะไรป้อมปืนป้อมปืน
ปืนใหญ่ปืน
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่เหรอ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เจ็บเอ้ยเกือบเกือบผมใส่เกาะเกาะห้าไงผมรอดมาได้ มันน่าจะใส่เจาะเจาะ
เฮ้ย
ปืนเคาะปืนเคาะ เฮีย เกือบเกือบเกือบจริงๆเอ๊ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งเหรอ นึกว่าบอทยิง ไม่สุดสถานเลย
บน
เกือบเลยจริงๆเมื่อกี้เกือบ
ต่อสาม
น่าจะเจาะสามน่าจะเจาะสามมันเจาะผมไม่ค่อยเข้า
โอ้เกาะอะไรเกาะสอง
ด้านบนมีบอทหรือเปล่าวะผมโยนระเบิดแล้วไม่ตะโกนเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
ตรงไหนอะ
ด้านบนโมเตลเนี่ย
เอส เค เอส หรอหรือ ปืนเคาะใช่ปะ
เนี่ยโมเตลด้านบนหัวผมเนี่ย ไม่ใช่บอทแน่ๆเลยผมโยนระเบิดแล้วไม่ตะโกน
ไม่ ได้ยิงตายแล้วตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย คือมันใช้ เอส เค เอส อะ
โอ้ ถือว่าเคลียร์ถือว่าเคลียร์โทษทีเมื่อกี้ผมได้โดนยิงจากข้างหลังไงน่าจะใช่น่าจะใช่ตัวนี้แหละ
มี อาร์ พี เค อยู่แถวนี้
อย่ามีใครดักนะผม
เนี่ยบางทีชั้นสองนี่ drop ของดีเหมือนกันนะ ในกระเป๋าไอ้น่ะ
อ๋อกระเป๋าเดินทาง
บางที
มันมีเหมือนไม่ได้เล่นเลยว่ามัน
ใช่ drop ของทอง
ที่เหมือนไม่เล่นเกมไม่เห็นเหมือนเล่นหรอก
มึงอะนะ
นี่ไงข้อเสียการไม่เติมเกมเนี่ยเกมเกลียดเราอะ
เก้าหกสามเคยเอาไปไล่เอาไปใส่เจาะห้านะโคตรกาก
โอ้ผมเลยเสีย
ไม่ดู
อะไรเฉียวอะไรเฉียว
นั่นไง
เอออาจจะไม่ใช่บอทก็ได้ มาแล้ว สวย
โอ้ท่อโดนเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งซ่อมเกาะไปเมื่อกี้เองโดนโดนบอทยิงทีกลับมาเท่าเดิม
เนี่ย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 อยู่ตรงนี้เลย
ระเบิดที่ออก
ตายตายหนึ่ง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 คนข้างนอกคนข้างนอกปอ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  เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
ดูแล เสียงพูด
ไม่มันอยู่ที่ห้องสนุกห้องสนุกห้องสนุก
เฮ้ยลูกซอง
ไซก้าบอส เนี่ยผมเก็บได้ตัวหนึ่ง
อะไร ตัวนี้มันพิงอยู่ตัวก็อยู่
ใช่ เอสามเอ็ด เอาสายโยงไปทีเอาสายโยงแล้วก็ลากลากเข้าห้องทีผมเป็น
อืม
สายโยงหุ้มเกาะไง
ได้ได้ได้ ตรงที่มันพิงกับ
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละผมเก็บไป
ตัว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  เดี๋ยวผมจัดการเรื่องเลยสิเนี่ย
อุ้ย
บีห้า
มันเข้ามาข้างในมันจะกำลังจะเข้ามา เจ็บตาย
คนที่ยิงผมอะใส่เซตสามใช้
ตาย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  โอ้มันกำลังจะโยนระเบิดแป๊บ
เอ็น ไอไอปืนอะไอปืนไอปืนยิงยุงที่มันยิงได้ทีละสองนัดอะ
ตัวที ปลา ปลาเลย
กระสุนขนาดเดียวกับ อาร์ พี เค อะ เอ เอ็น เก้าสี่ไหม
ปลาเอ็นเก้าสี่
นี่ไงผมเก็บได้ตัวหนึ่งละ
มันใช้ บี เอส ใส่ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ลิงสามจุดห้า
เฮ้ยจัดกระเป๋าอีกแล้วใครมีกระเป๋าใหญ่ให้ผมบ้างวะ เจ็บ ยังไม่ตาย
อุ้ยเอเจอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอเจยิงเฉียวกูเอเจยิงเฉียวกู
ฮะ จากข้างนอกใช่ไหม
หน้าด้านหน้า
เอ็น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 ไงไป
หน้าก็มีหลังก็
เอายาข้างไปเอายาข้างไปเอายาข้างไปเอาเอายาข้างไปเอายาข้างไป
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในสายโยงผมมียาข้างมียาข้าง
เดี๋ยวไปไปเอาในกระเป๋าเลย
ตู้เย็นตู้เย็น ตัวอีกเจ็ดร้อยตัวอีกเจ็ดร้อย
กล้องดูตีนเลยนะ เออลิงบนหลังคาหลังบ้านหมดตัว อยู่นี่กว่ารู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะ
กดไปกดตังเลยกดไปกดตังเลย
เฮ้ย เสียง
นะ
เสียงเสียง
นะ
เสียงตรงเนี้ยเสียง
ตรงไหน
ลงมาละลงมาละคนคนคน
ตรงไหนโอเค โอเค
คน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 มานี่มานี่คนเฮ้ยตรงนี้มีคน
เคเคผมเคเคผม
โอ้ยตายโอ้โห เล่มสโคบอ่ะ
ตายแล้วมัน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 ตายแล้ว
ขอยาก
ตัวตัวอีกตัวโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โหโดนดักเต็มเลย ว่า
ไม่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 
เอาตัวหน้าก่อนเลย เฮ้ยโห
โอ้ โอ้เยอะเกินคนไทยดักคนไทยดักไทยดักคนไทยดักตอนแรกผมจะ
บัดไว้ เรียบร้อย
โอ้มันดักอยู่มุมนี้แล้วโอ้โห
นี่มันไอ้ที่เจาะสียิงขาผมจนตาย
ได้พวกชอบดักเนี่ยคนไทยด้วยนะดัก โอ้โห
ไอ้
รับ
ขี้ด่างชิบหาย ขี้เป็ด
โอ้มันยิงผม
ไม่ไหวละ ใกล้ๆอ่ะห้องใกล้กันอ่ะ
อ๋อของสองศูนย์สอง นั่นแหละ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ผมรู้สึกว่าโอ้ย โอ้ย
ในรอบกี่ปีวะเนี่ยไอ้ในรอบกี่เดือนวะเนี่ย
ในเดือนนี้เราเพิ่งอันนี้ที่เราเกิดด้านหลังนี่ใช่ในเดือนนี้เดือนครั้งครั้งแรกนะจะไม่ผิดในเดือนเนี้ย
ในเดือนนี้นะเว้ยในเดือนนี้
เดี๋ยวผมลอกลากให้
โอเค
ไอไอเสื้อโค้ทแบร์เช็คแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วเช็คแล้ว
ไม่เสียงโอ้ยแบร์ ตรงบ้านตรงนู้นอะตรงจุดจุดขนส่งสินค้าจ้า เสียงยิงกันมันเลย
เฮ้ยมีเสียงมา
ผมไม่ได้ใส่หูฟังมันหายเนี่ย
คน คนไปตรงทางตรงกลางแล้วมันไปตรงกลางเลย เฮ้ยมีกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเขียวไอ้เหี้ย อยากไปสู้กับมันว่ะ
ทำไมเราจัดเส้นใจเลือด แบบปีสามมันเล่นลองกล้องได้ก็จริงแต่มันไม่การจับไม่ได้
เฮีย
แม่บอลแม่งยัดผมทีเดียวเกมผมแหลกเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าแค่กระสุนลูกซองบอดยังเอาไม่รอดและถ้าเจอปืนกลเยอะๆอะ
สะกิดไฟปืนกระบอกนึงแค่ไฟแค่สะกิดไฟปืนกระบอกนึงเครื่องผมก็แทบระเบิดแล้วแม่ แต่ไม่เท่าไอ้ไอ้เครื่องระดับมันฝรั่งนั่นนะแม่ไอ้นี่คลิปที่ผมส่งไปอ่ะไอ้ภาพอย่าง กำแพงไม่เป็นแต่สีเดียวอะ ผมมีเสียงลูกซองเพราะ มันมันเคลื่อนทำมาแล้วมันเคลื่อนทำอะไรไป
หึ บอด หึ เชียด้านหน้าผมเลยไอ้เหี้ยด้านหน้าผมบอดกระโดด ตรงรั้วเลย เสารั้วตรงกลางเอ็นเลย ตรงตรงตรงดิ่งเลย
ใครระวังหลังล่ะ
เหี้ยละ งั้นผมค่อยๆย่องถอยออกมาระยะหนึ่ง แล้วก็มาเฝ้าหลังให้แล้วกัน
ข้อดีของแบบหลังคาถ้าเราไม่เก็บแกไปก่อนข้อเสียคือมันทำให้สับสนด้วยเวลาคนเวลาคนเวลาคนวิ่งรอบบ้านแต่ข้อดีคือ แกจะเป็นคนที่แจ้งเราเลยว่ามีคนมาหรือไม่มาเพราะแกจะเริ่มทำการยิงใส่
ถ้าเป็นแฝงมันจะไม่ยิงใส่เว้ย ผมเล็งละ เปิดสิ บอดหลอด
กัดปิดด้วย
ใส่เก็บเสียงไหมน่ะ
ฝั่งนู้นผมว่า โห ไอไม่ใส่ไม่ใส่ อู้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 นั่นไงกูว่าแล้วมันเกือบเอากูเลยแล้ว
ฮะ
เอ็ม สิบสี่ไป เอ็ม สิบสี่
เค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 
ว้าวคนเนี่ย อืมเพื่อนมันยังอยู่ไหมเพื่อนมันยังอยู่มัน อีกคนตัวแรกตายแล้ว อ่านไปขนาดนั้น
อยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนไอตัวสองเนี่ย
ไม่รู้อะ ไม่รู้อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ยังอยู่หลังรั้วไหม หรือคนเดียวกันหรืออะไรยังไงผมไม่รู้แต่มีตัวหนึ่งนี่มันยิงเก็บเสียงมาไหม
เปิดมาสิ เปิดมาก็แค่ตาย ไม่มีอะไรต้องน่ากลัว
ไม่มีอะไรน่ากลัวเหรอพี่เปิดมาแค่ตาย แต่ที่น่ากลัวตอนนี้กูโอ้นั่นไงมันมาแล้ว
ไม่เป็นไร ให้มันให้มันคิดว่ามีตัวเดียวเว้ย
อู้อู้แบะแบะเกาะเจาะยิงยิงเกาะยิงเกาะสี่ผมก็แบะสองตัวสองตัว
โอเคโอเคโอเค ผมเล็งละ ผมเล็งรอ
หนึ่งประตูไว้ล็อกประตูไว้
โอ้ฟอ
อ้า
ฟอ นั่นไรผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
นั่นไงมันวิ่งขึ้นมาผมฆ่าเพื่อนมามันตัวเลย
ฉีดยาว่ะ
มันพร้อมชาร์จแล้วแบบเลย
มันปั๊มเลือด อย่าพึ่ง ขอเวลานิดนึง จะเอาไหมล่ะ ถ้าจะเอาก็ แต่กลัวปาดไม่โดนแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้
ผมกลัวปาด
โอ้ยเมื่อกี้ปืน มันฉลาดจริงอ่ะปืนมันถึงมันถึงระบบ เอ ไอ เกมนี้ไม่ฉลาดจริง คนอยู่ด้านขวาผมก็จำว่ามันอยู่ที่เดิมไม่มันวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วปืนมันพยายามล่าออกขวาโอ้โหโคตรฉลาดอ่ะ ปืน เอ ไอ เกมนี้อย่างฉลาด หักแขนกับหักแขนกัน แม่งมึงฟังเพื่อนมึงมึงฆ่ากูมึงหักแขนกูเองแล้วมึงก็มาหักแขนกูซ้ำนี่นะ
ผมปาระเบิดเสียงนะผมปาระเบิดเสียง
เร็วชิบหาย เร็วชิบหายอ่ะ คิดว่าไง เพื่อนมันหักแขนผมแล้วแล้วอยู่ดีแม่งก็ผมมาหักแขนผมซ้ำอีก
นี่ผมอยากเข้าไปปาดว่ะแต่มันเป็นฟอร์ไงไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยวัวเป็นฟอร์แล้วไม่กล้าเข้าเลย
ตึงเลย ค่อนข้างตึงค่อนเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็ว
มันมันทำท่าแบบอะไรนะหลอกหลอกฉีดยามัน เนี่ยแม่งฉลาดไอ้นี่แม่งฉลาดจริงระวังด้วยไอ้เหี้ยมันหลอกฉีดยา
เอาละ
ไป ก็มาดิครับเจอฟอร์ผม ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงห้าวเปรี้ยวมากนะพวกนี้
แบบแบบแบบผมผมมันปาแปลกก็มาผมแค่หันหลังให้อ่ะแค่หันหลังปุ๊บผมก็โดนปิดน้อยลงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกูแล้วหันกลับมาอีกที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
เพื่อนมึงตายคู่มึงยังจะกล้าขึ้นมาอีกเหรอ
ไอเห็นไหม
มึงบ้าจริงมั้ย
เห็นไหมมึงเจออะไรมึงเจอนี่ไงนี่คือสิ่งที่มึงต้องเจอ
มันโดนมันเจอเทคนิคลับผมอ่ะถ้ามันปาระเบิดแฟนมากูก็แค่หันหลัง
นั่นไงคน
มาไหม
ตาย
รู้เลยรู้เลยรู้เลย แบบแบบผมหันกลับมาปุ๊บตอนที่แปดมันเริ่มเริ่มลางอ่ะผมไม่สนกูเห็นอะไรพิกเซลอ่ะกูเห็นอะไรเป็นสีเหมือนคน มาหามาหาจุดสามศูนย์เนี่ยจุดสามศูนย์เคียวกันหมดเลย
มันหิวไง อยากรู้ไหมอันนี้ตีไหน
อยู่ก็
ฮะ
ปีไหน
ไอ้เหี้ยก่อห้าโอ้ว้าว ใช่ไง ผมใช้เจาะสี่คุ้มเลยเมื่อกี้ไม่งั้นผมเจาะไม่เข้าแล้ว
แล้วมันมากับสามคนนะพอมันจุดปุ๊บ กูได้เสียงแค่นั้นนะผมได้เสียงแค่นั้นเนาะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนปืนอะไรช้าๆว่ะแตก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 
เหมือนเหมือนสกาไม่สกาก็ซิกอะ เสียงไรลาว เออเออเมื่อกี้คือเขาปาแฟดเขาทำให้ผมหายแหลกด้วยแหละเพราะแฟดมันเป็นรถจำนวนพิเศษที่เกิดขึ้นเพื่อนต่างๆ
โอ้ เออมันทำให้ขาวโพลนทั้งแมปนี่ว่ะ เออ
เออมันทำให้หายเราจะมองไม่เห็นไงจะไม่ผมจะเห็นอะไรลางๆมันก็ไม่ต้อง generate อะไรเยอะทำให้ไม่แหลก โดดสามลูกโดดสามอ่ะไม่เดินมากำลังจะขึ้นมาหาเรามั้งแต่พี่บ่าว
อ๋อ อ๋อไอตัวนี้ศพผมเว้ยไอตัว ไอตัวที่เกาะห้าศพผม
เออผมคุณนะไม่ใช่ของผมคุณนะผมบอกแล้วไม่ใช่ของผม
โอเค โอเค
ยากนะ ยากใช่ไหมที่สองตีมันจะรวมหัวกันแต่แบคคิดว่าด้านหน้ามีไหม แบบไหม แบบถ้าลิ้นชักนี่ต้องพาเข้าไปโรงพยาบาลไหมถ้าลิ้นชักอะ มุกไรหล่ากูเล่นเนี่ยกูเล่นมุกไรหล่าเนี่ย หืมมันมีเสียงมันใกล้ขึ้นล่ะ
เออแค่นั้นที่มันอยู่ที่อยู่ที่นั่นใช่ไหมไม่ได้เลยได้เลย
โอเค เตือนตัวเองก่อนดีกว่า
มันเป็นไม่ดี มันไม่ยิงความเมื่อกี้มันปั๊มถึงตายนี่เลยเมื่อกี้ ที่มันยิงความเงี้ยดู
หืม ยิงเข้ามาไป
ผมยังไม่ยิง เออ
โอเค
ผมผมผมใจออกคือมัน ก่อนแล้วนะ เออ
นี่กองเขียวนี่ไม่มีใครสังเกต
ผมผมผม ผมผมได้ที่กัน
ในกล่องเขียวไม่มีใครสังเกตมันหมายความว่ายังไงวะ ชั้นล่าง อะไรวะ นั่นไงสัตว์นี่โดนแล้ว บันไดบันได
ไอ้แสงกลางเองเกาะหนึ่งเนื้อแสงเอง
แบกลูกเท้าไป
ไม่ได้วางแผนที่แสงนี่ ด้านหลังด้านหลัง ตัว เอียง อย่าถูกขนาดนี้เสือแค่ตัวพอมันยิงไม่ได้หรอกมันเสือนี้
บอกว่าพอ
มีผมอยู่ในกระเป๋าเลย
ก็คุณจริง